อืม
ถามว่าตอนที่พี่ปิ๋วจะต้องตัดสินใจมาดูแลคุณแม่ค่ะออกจากงานประจำมาตอนนั้นน่ะความรู้สึกพี่ปิ๋วเป็นยังไงบ้างแล้วทำไมพี่ปิ๋วถึงเลือกตัดสินใจมามาดูแลคุณแม่เองเนาะเพราะจริงๆพี่ปิ๋วก็มีพี่น้องอยู่ด้วยใช่ไหม
อืม อืม ใช่ก่อนหน้านั้นก็คือถ้าเป็นช่วงก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยพี่ปิ๋วก็คือจะทำงานเหมือนกับว่าโอท็อปอะค่ะขายหมอนยางพาราก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยู่บ้านแต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตมันพลิกนะคะแล้วก็ได้กลับมาดูแลแม่ก็คือช่วงโควิด สิบเก้า นั่นแหละตอนนี้ก็ต้องขอบคุณโควิด สิบเก้า เนาะพอช่วงโควิด สิบเก้า ปั๊บเราต้องโดนบังคับให้หยุด ใช่ไหมทุกคนทั่วประเทศเลยโดนบังคับให้หยุดทั่วโลกโดนบังคับให้หยุดแล้วช่วงนั้นนะคะใช้ชีวิตอยู่กับแม่ช่วงที่เราอยู่ด้วยอะค่ะเขาเริ่มมีภาวะ ของผู้สูงอายุที่จำเป็นต้องมีคนดูแล ล้มบ่อยมากขึ้น แล้วก็มีภาวะของเบาหวานนะคะ ที่มันต้องใช้ความละเอียดในการดูแลแล้วพอหลังจากโควิด สิบเก้า จบปั๊บ ตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจจะกลับมาดูแลแม่นะ ก็เรายังไปขาย ขายของต่อ แล้วก็ปรากฏว่าพอไปขายของปั๊บปรากฏว่าแม่เขาเจออาการล้มบ้างละเขาเจอแบบว่าเขารู้สึกเหมือนต้องการคนดูแล ก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วอะ แล้วมันต้องเกิดภาวะการตัดสินใจเลือก
อืม
ว่า
อืม
เฮ้ย เราต้องกลับมาดูแลเขาแล้วล่ะช่วงที่ตัดสินใจเลือกทุกคนมันเป็นสภาวะที่พี่มั่นใจว่าใครก็ตามที่คุณน่ะ ต้องเลือกระหว่างการทำงานกับเลือกดูแลคนที่คุณรักแล้วเท่ากับว่าคุณไม่มีรายได้มันเป็นภาวะการเลือกที่มันมีสภาวะถึงความเครียดด้วย
อืมใช่ใช่ใช่
พี่ปิ๋วตัดสินใจอยู่ประมาณสองครั้ง
ค่ะ
คือเข้าออกเข้าออกในการไปขายไปขายหมอนยางพาราเนี่ยอยู่สองครั้งแล้วครั้งสุดท้ายที่ตัดสินใจเลยก็คือว่า มีความรู้สึกว่าถ้าเราไปอ่ะ เราก็ไม่สบายใจเราก็ไม่มีความสุขอ่ะ แล้วเราก็ห่วงกังวล แล้วก็มาถามตัวเองว่าแล้วใครล่ะที่จะ ต้องกลับมาดูแล
อืม
ตอนนั้นก็มีหลายช้อยนะในพี่ๆน้องๆเหมือนกับว่าเอ้ยจ้างคนหรือเปล่า จ้างคนไหมแต่ถ้าจ้าง
อืม
แม่เขาไม่อยากคือคือเราเข้าใจภาวะของของแม่ไงว่าเขาก็ไม่ได้อยากที่จะให้คนอื่นมาดูแลนอกจากลูกของเขานะแล้วตั้งแต่สมัยนู้นสมัยเล็กๆอ่ะ เขาอะอยากให้พี่ปิ๋วเรียนพยาบาลมากเลยเพราะเขาบอกว่าไว้ดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่า
อื ม เอา
แต่เราหนีตลอดเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากดูฉันไม่อยากดูมันไม่เป็นอิสระฉันอยากไปหลั่นลาฉันอยากใช้ชีวิต
อ่า
ใครเป็นแบบนั้นบ้าง พี่ปิ๋วเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะเป็นหรือหลายคนไม่เป็นก็ได้นะ <laughs> นะ แล้วช่วงนั้นภาวะของการตัดสินใจแบบแบบเฉียบขาดเลยก็คือ ใช้ความรักนำทางไม่ได้สนใจแล้วว่าเฮ้ยจะมีเงินใช้ไหมจะไม่เป็นอิสระ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าจากคนที่ไม่เคยอยู่บ้านเลยอ่ะคือมันเหมือน
อืม
หน้ามือเป็นหลังมืออะค่ะ
ค่ะ
คือคราวนี้กลับกลายว่ามาอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลยไม่ได้ไปไหนเลยอะใช้ความรักนำทางอย่าง